ให้เขาเนี่ยแหละ
ไม่ได้เลยต้องอะไรกัน
ยิ้มถูก
แล้วคนนี้อยากได้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคน
อยากได้ผู้ชาย
เอาหรือว่าเอาผู้หญิง
อยากได้ผู้ชาย
เอาผู้ชายหมดเลย
อืม
จะได้ จะได้
แล้วมีเพื่อนเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ กลัวผู้หญิงแล้วกลัวเลี้ยงยากไง ตอนโตอ่ะ
นี่
เอออยากได้ผู้ชาย
ห้า จิ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าถามว่าอยากได้ก็อยากได้ผู้ชาย
เดี๋ยวนี้อยากได้ผู้ชายกันหมดนะ กับทั้งนั้นเลยนะ อยากได้ผู้ชาย
ไม่ให้กิน
ไม่ต้องมายืนฝั่งทางพี่หลิง หน้าตรง
อ่ะโอ้
นี่ไงหันมองลุงละหันมองลุงละ
ก็
อ่ะหยิบกินเองอ่ะ
ไฟ
เอาเลย
ไฟ
แล้ว